สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะผมโคดี้กักโปนะครับสื่อของเนเธอร์แลนด์ครับได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดครับได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับโคดี้กักโปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโคดี้กักโปนะครับก็ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดครับให้ความสนใจเป็นอย่างหนักเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าในช่วงสองวันก่อนเนี่ยอาจจะพักเรื่องของดีลของกักโปเอาไว้ก่อนเพราะว่าต้องไปเดินหน้าในเรื่องของดีลแอนโทนีให้มันจบเสียก่อนถึงจะมาเดินหน้าเรื่องของโคดี้กักโปนั่นเองนะครับล่าสุดนะครับมีนักข่าวระดับ tier หนึ่งนะครับที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับสโมสร พี เอส วี ไฮโอเฟนได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับกักโปที่เรียบร้อยแล้วแมนยูไนเต็ดครับจะใช้เงินในดีลของกักโปประมาณ สี่สิบสอง ล้านปอนด์เลยทีเดียวโดยโคดี้กักโปนะครับต้องการที่จะช่วยทีมเขาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนมันก็เลยทำให้ดีลนี้หยุดชะงักลงนะครับทางแมนยูไนเต็ดครับก็เลยเดินดีลของแอนโทนีก่อนแต่ทันทีที่ พี เอส วี ไฮโอเฟนครับจบรอบเพย์ออฟศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อไหร่เนี่ยแมนยูไนเต็ดครับก็จะเดินดีลของกักโปทันทีและมันอาจจะไม่ใช่เรื่องยากด้วยเพราะว่านะครับโคดี้กักโปมีเอเย่นคนเดียวกับเอริกเทนฮากนั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย